สวัสดีชาวเกมเมอร์ผมยินดีต้อนรับสู่รายการ EVAGAMER EVA เจ้าเก่านะวันนี้อยู่หน้า Facebook ของผมนะซึ่งผมก็จะมาแจ้งข่าวสารสำหรับนิดนึงสำหรับใครที่ติดตามเฟซผมอยู่นะซึ่งจะบอกว่าตอนนี้ ผมโดนแบนนะ โดนแบน Facebook 7 วันเนื่องจากผมไปโพสต์ภาพภาพหนึ่งนะเมื่อสมัยเมื่ออดีตกาลนานแล้วนะประมาณปีกว่าๆ2 ปีได้แล้วนะฮะ นะซึ่งเป็นภาพภาพนี้นั่นเองฮะ นะ นี่ครับภาพนี้ภาพหนูน้อยนะเด็กผู้ชายแก้ผ้าแล้วมีเด็กน้อยผู้หญิงนะจับจูเด็กผู้ชายอยู่นะซึ่ง มันเป็นภาพเมื่อหลายปีแล้วนะก็ ทำให้ผมโดนแบนนะใครมาแจ้งแบนกันตอนนี้ผมรู้ความรู้สึกช้าไปเลยนะ ตอนนี้ผมก็ไม่สามารถที่จะโพสต์หน้าเฟซได้ใครที่ทักผมมาทางเฟซผมไม่สามารถตอบได้นะในเวลา7 วันตั้งแต่วันที่28นะนับไปอีก7 วันก็29 30แล้วก็31แล้วก็วันที่1วันที่2 3 4ประมาณกลางคืนวันที่4นะประมาณ4 ทุ่มนะฮะ นะประมาณกลางคืนวันที่4วันที่4 4 ทุ่มนะผมสามารถตอบได้นะ นะ เนี่ยไม่เชื่อดูนะฮะดูครับ GG Easy นะฮะนะฮะ GG Easy เลยนะ ป้าบนะคุณยังถูกบล็อก7 วันนะ โอเคครับก็ตามนั้นนะฮะ ซึ่ง ช่วงนี้ก็ผมจะมีอะไรเดิน เขาเรียกว่า เดิน เขาเรียกว่าไม่มีอะไรอัปเดตหน้าเฟซเท่าไหร่เนื่องภายในเวลา7 วันนะก็มีอะไรก็อาจจะดูใน Twitter นะ Twitter ผมก็มีฮะ Twitter ผม EVAGAMER นะฮะ กิต EVA นะฮะพิมพ์ไปเลยนะ ก็จะมีรูปโพสต์อยู่นะว่าผมโดนแบน7 วันนะดูนี่นั่นนะ มีการโพสต์คลิปอะไรก็ว่าไปนะ อัปเดตสถานะไปเรื่อยฮะ ส่วนวันนี้ขอแจ้งข่าวแต่เพียงเท่านี้ฮะพี่นิด FC นะฮะผมสวัสดีครับผมแต่ผมยังส่องได้นะ ยังส่องยังอะไรได้อยู่แล้วก็ใครที่อยากติดต่อด่วนจริงๆรู้ติดต่อทางไหนก็สามารถโทรมาที่เบอร์ผมนะซึ่ง นี่เรื่องงานนะคนโทรมาก็เป็นเรื่องงานนะแล้วก็ คนที่ ติดต่อเรื่องอะไรเงี้ย เรื่องงานจริงๆก็ไม่มีเบอร์ผมก็โทรเบอร์เฟซก็ได้ฮะ ส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะ แบนโคตรเซ็งกำลังคุยงานอยู่โอ้ย